สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับที่ ติดตามช่องหลักล้านโนแลนะครับ บ่ว่าพี่น้องที่ กำลังติดตามอยู่หรือว่าพี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่29 มีนา 2566 นะครับ มื้อนี้ผมก็สิมา เว้าเรื่อง การเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัว แบบสมัยใหม่นั่นแหละนะครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ เพิ่งกำลังเริ่มนะครับก็คือการเลี้ยงงัว แบบใส่ลวด ไฟฟ้าล้อมนะครับแล้วก็ปล่อยเลี้ยงนะครับ แล้วก็สิให้ไปเบิ่งคอกใหม่หลังจากที่ ผมเฮ็ดคอกใหม่นะครับเพราะว่างัวมันแออัดนะครับมันมีคอกเก่าเป็นคอกน้อยๆนะครับมีงัวอยู่6ตัวนะครับก็ แออัดพอสมควรนะครับผมก็ได้เฮ็ดคอกใหม่ให้มันแล้วนะครับก็กว้างขวางพอสมควรนะครับใส่งบประมาณเท่าใดนะครับการเฮ็ดคอกนะครับเฮ็ดเองนะครับ แล้วเขาใส่งบประมาณเท่าใดแล้วก็การซื้อลวดไฟฟ้านะครับซื้อลวดไฟฟ้า รวมแล้วเป็นเท่าใดนะครับ กับผมก็สิ อธิบายให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ กันในคลิปนี้นะครับเนาะหลังจากที่กับบ่ได้เฮ็ดคลิป มาโดนคักแล้วนะครับเนาะ เนื่องว่า กับบ่ค่อยมีเวลาพอวันใดแล้วครับเดี๋ยวนี้โดนๆก็ลงเทื่อนึงนะครับเอาไปเบิ่งพี่น้องครับไปเบิ่งว่า มันเป็นลักษณะแบบใดนะครับไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับ คอกไม้ที่ผมเฮ็ด คอกนี้ใส่งบประมาณ 15,000 นะครับตั้งแต่ผม ก็เลื่อยไม้นี่ก็อยู่มัน 5,000 กว่า ก็ซื้อสังกะสีก็เบิดประมาณ 9,000 นะครับ นี่ก็มีอ่างน้ำพร้อมอ่างน้ำไว้ปากคอก เวลา ปล่อยเลี้ยงทางโน้นก็ให้มันมากินอยู่ในนี่นะครับนี่ก็ เป็นห้างถ้าใส่ห้ำให้งัวหน่อย2ตัวนะครับ ครับเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือเป็นคอกเก่ามันนะครับคอกเก่าตอนนี้ผมก็ เฮ็ดคอกใหม่แล้วคอกนี้ผมก็เอาไว้เก็บเฟียงนะครับปีนี้ก็ได้อยู่ประมาณ250ก้อนนะครับผมก็ไว้ถ้าเก็บเฟียง นี่แหละครับห้างหญ้า นี่ก็ใส่ สังกะสีนะครับก็ประหยัดงบประมาณไปได้อีก ใส่สังกะสีเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับตีห้างหญ้าขึ้นมา นี่แหละครับโครงสร้างข้างบนนี่ ไม้ต้นหนึ่งนะครับเลื่อยก็อยู่ประมาณ5,000 กว่าบาทนะครับเกือบ 6,000 พุ่นละ ครับนี่ก็เป็นกองไฟนะครับกองไฟที่ผม ประกอบขึ้นมาเองนะครับก็มีสวิตช์2ตัว นะครับ ตัวหนึ่งต่อขึ้นมาแผงนะครับ ตัวหนึ่งต่อขึ้นมาแผง ใส่ปลั๊กเสียบเอานะครับ ตัวหนึ่งก็ต่อไปกับสายไฟนี่ก็คือสายดินนะครับ สายดินใส่แบบคีบเอานะครับ คีบกับสายไฟ เพราะว่าให้แม่บ้านก็เฮ็ดง่ายนะครับ แม่บ้านติดได้เก็บได้นะครับ นี่สำหรับส่วนที่เป็นไฮ่นานะครับ ผมก็มีอ่างน้ำไว้อ่างหนึ่งครับ ใกล้ๆ กับทางเข้านี่แหละครับ เนี่ยผมล้อมนะครับ ล้อม ส่วนฝั่งทางที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ ก็เป็นใส่เชือกนะครับ ใส่เชือกล้อมไว้ซื่อๆ แล้วก็เอาปอฟางมัดไว้นะครับ เฮ็ดหลอกมันไว้นะครับ เฮ็ดหลอกไว้ ทางฝั่งห้องนะครับ สำหรับทางไฮ่ติดกับไฮ่นาติดกับไฮ่มันเพิ่นนี่ ผมก็ใส่ลวดจริงนะครับ ใส่ลวดจริง ขึงยาวไปฮอดแดนฝั่งทางพู้นนะครับ ฮอดแดนเพิ่นพู้น อันนี้ใส่ไฟจริง ใส่ลวดจริงนะครับ นี่แหละครับ ฝั่งทางห้อง ฝั่งทางห้องนี่ก็สิใส่เชือก เชือกเป็นเชือกพวกที่เพิ่นเอามามัดฟางอัดฟางนะครับ ขึงยาวไป แล้วก็เอาผ้ายางนะครับ มัดหลอกไว้นะครับ สำหรับนี่ก็คือฝั่งแดนติดกับนาข้างเคียงนะครับ เพิ่นก็มีลวดหนามอยู่แล้ว แต่มันห่างจักหน่อยหนึ่ง ผมก็เอาเชือกนี่แหละครับ เชือกมามัดเสริม มัดเสริมตามเสาไป แล้วก็ผูกผ้ายางหลอกไว้นะครับ จั่งซี้มันบ่เข้าใกล้เด้ครับ ตอนแรกผมบ่มีเชือกรัดไว้นี่ มันหม่นครับ หม่นไปนาเพิ่นได้นะครับ ตอนนี้เฮ็ดเชือกรัดไว้แล้ว บ่ไปได้นี่ นี่แหละครับ คือปลายทาง ปลายทางมัดติดกับเสาไว้ครับ ขึงยาวไปพู้น ไปฮอดหม้อไฟพู้นล่ะครับ หม้องที่ผมให้เบิ่งทีแรก เนี่ยครับ สำหรับชนวนสายไฟนะครับ ผมก็เอาท่อยางนะครับ ผ่าแล้วก็เอาเทปพันสายไฟพันกับหลักไว้นะครับ ในช่วงระยะประมาณ 4-5 เมตร เสาหนึ่งก็ห่างกันประมาณ 4 เมตรหรือ 5 เมตรนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ เนี่ยครับ เอาท่อผ่า ท่อน้ำเฮานะครับ ท่อน้ำเก่าๆ เฮาผ่าแล้วก็มัดใส่ไว้ นี่ก็คือเป็นช่วงแรกนะ เป็นหม่องอีกแดนหนึ่งนะครับ อีกหม่องหนึ่ง จริงๆ ผมเฮ็ดไว้สามล็อกนะครับ สามล็อก นี่คือล็อกบริเวณทางนาเจ้าของ พู้นครับ กำลังกินอยู่ไกลๆ พู้น บริเวณทางนาเจ้าของ แล้วก็เฮ็ดทางไฮ่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮ็ดไว้ฝั่งทางนาพ่อใหญ่อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นสามล็อก นี่แหละครับ งัวหกตัว นี่ก็เป็นงัวผู้น้อย มีงัวผู้น้อยตัวหนึ่งแล้วก็มีแม่พันธุ์อยู่สามตัวนะครับ แม่พันธุ์สามตัว นี่ซาโลเล่ผสมนี่แหละครับ ลูกงัวน้อย ตัวแม่ ลูกอีซาโลเล่นะครับ อีลิงนะครับ เอิ้นมันอีลิง มันดื้อนะครับ นี่แม่นี่ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นแม่พันธุ์อีกแม่หนึ่ง นี่ก็ลูกของแม่ใหญ่ เป็นแม่กกแม่เค้าอยู่นี่แหละครับ ลูกตัวที่สองนะครับ มันให้ลูกห่างจักหน่อยหนึ่ง นี่ก็ได้ 7-8 เดือนแล้ว แต่ว่ากับแม่ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ครับ ทิ้งช่วงหน่อยหนึ่ง ขี้ดื้อครับ มักหยอก ก็ส่วนนี้ก็อยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ส่วนนี้ 5 ไร่นั่นแหละครับ อีกส่วนหนึ่งก็ฟากทางกอไผ่ที่ผมซี้ให้พี่น้องเบิ่งนี่ อยู่ฟากกอไผ่ก็อยู่ประมาณ 7-8 ไร่แหละครับ น่าจะอยู่ประมาณ 7 ไร่ 7 ไร่ได้มั้งนะครับ บ่อน้ำ เช้านี้อากาศอึมครึมครับ ฝนทำท่าสิลงเม็ดนะครับ ลงเม็ด รินๆ หน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ หม้อไฟที่ผมประกอบขึ้นมาเองที่ให้พี่น้องเบิ่งตอนแรกนะครับ ผมก็ได้เขียนชื่อกำกับไว้เพื่อแม่บ้านสิได้ใช้งานง่าย ติดตั้งง่าย เก็บง่ายนะครับ ปิดเปิดทางใด ตัวใดเป็นสวิตช์ของหม้อไฟ ตัวใดเป็นสวิตช์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็เขียนกำกับไว้เบิดนะครับ นี่ก็คือสายที่เราเอาไปทดลองไฟนะครับ ว่าไฟมันมีบ่นะครับ ครับ เป็นไดพี่น้อง หลังจากที่ไปเบิ่งแล้วนะครับ ก็ให้เบิ่ง ก็บ่ละเอียดปานใดครับพี่น้อง สำหรับการต่อหรือว่ารายละเอียดนะครับ ผมก็บ่ได้ลงรายละเอียดหลายนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันเคยเฮ็ดนะครับ สนใจ หรือว่าอยากสิมาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามทักทายให้กำลังใจได้นะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ช่องหลักล้านโนนแหล่นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้ลงคลิปใหม่ก็สิหาเรื่องราวดีๆนะครับ สำหรับเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ ทุกเรื่อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสร้างนะครับ บ่ว่าเป็นเรื่องงัว เรื่องทุกอย่างที่น่าสิเกิดประโยชน์นะครับ กับพี่น้องก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม